แล้วมาอยู่คุณฮันซี่แล้วทุกคนกับอพาร์ตเมนต์ใหม่ เฮ้ย sentiment <laughs> Closer from happy memories แต่เจไม่มี sentiment แค่กับรีไวนะ มีแต่เฮียน่ะ ที่รู้สึกอย่างนั้นกับคุณฮันซี่ bye bye รีไว bye bye เฮ้ย ดีจังเลยทุกคน เย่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  <laughs> แสดงว่าตอนเนี้ยรีไวน่ะ รู้สึกดีๆกับคุณฮันซี่นะ อย่างน้อยเราก็รู้ไง เพราะว่าอี feature sentiment เซนเซนติเมตรว่าล่ะ เพราะว่าอี feature sentiment อันนั้นนะคะ ไปมาแล้วทุกคน เดี๋ยวระหว่างที่คุณฮันซี่นอนนะคะ เดี๋ยวแจนจะมาแนะนำบ้านให้ โอเค แจนขออนุญาตเปิดไฟนะคะ ก็ห้องคุณฮันซี่เนี่ยอยู่ติดกับห้องรีไวเนาะ อย่างนี้เป็นประตู พอเดินผ่านประตูเข้ามาเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะมีเป็นทางเข้าหน้าบ้านทุกคน ก็จะมีโต๊ะเอาไว้เก็บของเนาะ แล้วก็เอาไว้วางพวกจดมงจดหมาย บิลค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนี้ แล้วธีมบ้านคุณฮันซี่เนี่ย คือธีมธีมเดียวเลยค่ะ รกค่ะ บ้านคุณฮันซี่ไม่มีอะไรนอกจากเป็นรกๆนะนะ แล้วก็เหยียบแพลตฟอร์มขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นกราฟฟิตี้ที่มาจากบ้านหลังเก่าเนาะ ถ้าทุกคนจำได้ที่มันอยู่ตรงห้องดูทีวีอ่ะ เออ แต่ว่ามันสวยดีเจนก็เลยเก็บมาไว้ด้วยตอนที่ย้ายเข้ามาในบ้านอะนะ อือฮึ แล้วก็อันนี้เป็นชั้นหนังสือทุกคน เพราะว่าบ้านหลังเก่าคุณฮันซี่เนี่ยมันไม่มีหนังสือ มันไม่มีชั้นหนังสือ อืม แต่ว่าคุณฮันซี่เนี่ยอ่านหนังสือเยอะมาก แล้วแกเป็นหนอนหนังสือ เจนก็เลยคิดว่าในบ้านเนี่ยควรจะมีชั้นหนังสือเอาไว้ให้แกสักสักชั้นหนึ่งแหละ อย่างอย่างน้อยชั้นหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็เดินลงมาจากแพลตฟอร์มตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีทุกอย่างที่ห้องน้ำควรจะมีเนาะ ในห้องครัวทุกคนนะคะ ในครัวก็เหมือนครัวในหนังฝรั่งนะ ก็มีตู้เย็น มีเคาน์เตอร์ มี sink มีที่วางจาน มีชั้น cabinet มีเตาหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้ทุกคนเป็นโต๊ะกินข้าว แล้วก็อันนี้เป็นแจกันดอกทานตะวันจากบ้านหลังเก่านะคะ ก็แจนว่ามันสวยดีอ่ะ ก็เลยเอามาด้วย แล้วก็พอเดินกลับขึ้นไปบนชั้นแพลตฟอร์มนะคะ ก็จะเห็นเป็นอันนี้เป็นเป็นโซนโต๊ะทำงานของคุณซี่เนาะ หน้าถัดมาเป็นห้องนั่งเล่น ก็มีโซฟาอันใหญ่หนึ่งอัน <laughs> โซฟาสรรพนามเป็นอะไรอ่ะ ไม่น่าเป็นอันป่ะ <laughs> แล้วก็มีสิ่งนี้ทุกคน ปลา <laughs> ปลาทุกคนปลา เป็นสมาชิกใหม่ของบ้านคุณฮันซี่นะคะ น้องมีชื่อด้วยนะ เดี๋ยวแจนแนะนำน้องให้คุณผู้ชมได้รู้จัก แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้บ้านใหม่ของคุณฮันซี่เนี่ย เราตั้งใจอยากจะให้มันมีต้นไม้เยอะๆ เราก็เลยใส่ต้นไม้เข้ามาซะแบบ อีกนิดนึงก็คือ น่าจะเป็นป่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็ต้นไม้ก็ทำให้บ้านแบบว่าดูมีชีวิตชีวาขึ้นอะไรอย่างงี้ แล้วก็ เดินลงไป platform แพลตออกเสียงยากจังเลยอ่ะ เดินลงไปตรงพื้นยกสูงตรงนี้นะคะ ตึงลงมาหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นโซนห้องนอนเนาะ โซนห้องนอนก็จะมีเตียง มี ตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีโซฟาตรงนี้ ที่เอาไว้มองวิวข้างนอกบ้าน มีต้นกระบองเพชร โซฟาอันนี้เป็น custom content นะ เป็น ซี ซี โอเค ตรงนี้ก็เป็นเตียงคุณฮันซี่เนาะ ก็จะเป็นเตียงไม้ โทนจะออกแนวแบบว่าสี earth tone สีแบบสีน้ำตาล สีเขียว ตัดด้วยสีม่วงอะไรอย่างงี้ มี fairy light มี mobile ต้นไม้ใบหญ้า ดวงดาว จักรวาล <laughs> อะไรก็ว่าไป โอเค ว้าว เรา ประเด็นคือ ห้องนอนคุณฮันซี่อ่ะ มันน่านอนมากอะทุกคน เนาะ คิดเหมือนแจนไหม มันดูน่านอนอะทุกคน อืม ตอนแจนแต่งบ้านแจนก็ ก็แต่งให้ตัวเองรู้สึกดีกับพื้นที่อะไรเงี้ย ซิมก็น่าจะแบบมีความสุขด้วยเวลาที่แบบอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย อู้ คุณฮันซี่มีความสุขจาก made a new good friend ทุกคน make a new good friend from socialization feeling happy from making a new lasting friendship นะคะ คุณฮันซี่มีความสุขจากการสร้างเพื่อนใหม่นะคะ ก็ไม่ใช่เพื่อนใหม่หรอก แบบว่า มันน่าจะเหมือนแบบ lasting ยาวนานอะ long lasting อะทุกคน อ่า เออ คุณฮันซี่ก็มีความสุขเหมือนกันเนาะ ที่สนิทกับรีไวอะไรอย่างงี้ โอเค ก็แนะนำบ้านคุณฮันซี่เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยว ปล่อยให้คุณฮันซี่นอนแล้วก็ดูกันว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อี อะไรอ่ะ The Greek Con ทุกคน Greek Con งาน Greek Con ใน The Sims มันคล้ายๆกับพวก Comic Con เฮ้ย อยู่ตรงไหนอะ Near Planet Honey Pop เหรอ หืม เดี๋ยวนะ ชื่อคุณคุณวะ เฮ้ย ทุกคน อี Planet Honey Pop อะ มันคือร้านคาราโอเกะ ที่อยู่แถวบ้านรีไว ซึ่งตอนนี้คุณรีไว คุณรีไวอยู่ละ ตอนนี้รีไวกับคุณแนนซี่เนี่ย อยู่ที่เดียวกัน แสดงว่าก็อยู่ใกล้บ้านของคนนี้สิ ใช่ไหม กี่คอนจัดตอน Tuesday เหรอ วันอังคาร สิบโมงถึงบ่ายสาม อ้าว เดี๋ยวนะ คือโรงเรียนมันเลิกบ่ายสามพอดีอ่ะ งั้นเราก็ไปงานกี่คอนไม่ได้สิ โธ่เอ้ย อยู่ตรงนี้ปะ เฮ้ย นี่ไงทุกคนงานกี่คอน ไม่เงียบจัง อืม เฮ้ย เจ๋งว่ะ มีแบบเครื่องเกมให้เล่น เฮ้ย มีหอดูดาวด้วยอ่ะ มี เขาเรียกว่าอะไรวะ เอาลืมเรียกว่าอะไร <laughs> จรวด เรียกว่าจรวด เฮ้ย คนเริ่มมางานแล้วทุกคน <laughs> แกมีคนโดดเรียนว่ะ ทำไมเขาไม่ไปโรงเรียนวะ คุณผู้ชมดู ดูสิ่งนี้ ดีไวแม่งโดดเรียน แล้วเฮียมาเล่นเกม อยู่ในอีเครื่องเกมอันนี้ เฮ้ย ถ้างั้นเราสลับมาเล่นรีไวกัน เราจะได้มาเที่ยวงานนี้ โอเค เฮียอยู่งานกี่คอนข้างล่าง มาเดี๋ยวเราไปเที่ยวงานกี่คอนกับรีไวกันนะคะ โหเฮีย เจ๋งว่ะ เฮ้ย อยากเล่นอันเนี้ย บิ๊กบอกอ่ะ เฮ้ย โอ้ เสียงดังจังเลย โอ้ ทุกคน เมื่อกี้จรวดมันพุ่งขึ้นไปแล้วมันมีหัวใจอ่ะ แสดงว่ามีคนวูฮูกันในนั้น <laughs> มีคนวูฮูกันอยู่ในจรวดเครื่องนั้น ไหนมีอะไรบ้าง อุ๊ย อะไรอ่ะ คอสเพลย์หรอ เฮ้ย take a selfie with cosplayer ทุกคน ในเกมซิมมี layer ด้วยอ่ะ เฮ้ย แสดงว่ารีไวก็แต่งคอสเพลย์ได้ดิ เฮ้ย ถ้ารีไวจะคอสเพลย์รีไวจะคอสเพลย์เป็นอะไรวะ ว้าเอาเสียงดังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เราเข้าไปในนี้ได้อ่ะ เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้แจนส่งเฮียให้เข้าไปในกระสวยอวกาศ bye bye อ้าวรีไวทำการขึ้นไปแล้วทุกคน ขึ้นไปแล้วเฮียอยู่ข้างบน โอ้ย เกิดอะไรขึ้น อะไรอะ a sight a sighting sighting แปลว่าอะไรอะ sight แปลว่าการมองเห็นเหรอเดี๋ยวนะ While passing an asteroid belt นะฮะ Levi notice something duckling behind the nearby rock. Levi slowly guides his ship to investigate. ฮะแป๊บหนึ่งนะ While passing asteroid belt เหรอ asteroid belt คือที่มันเป็นกลุ่มดาวระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสอ่ะ อือฮึเฮ้ยเฮียเห็นอะไรอะเอเลี่ยนเนาะแล้วไงต่อ เหมือนกระสวยอวกาศอันนี้จะเป็น rabbit hole นะทุกคน พวก rabbit hole ในเกมซิมอ่ะ มันจะเป็นสถานที่ที่เรามองไม่เห็น แต่ว่าตัวซิมอ่ะ มันจะทำกิจกรรม แล้วก็ให้เราเลือก decision โอ้ นี่ไง a decision Levi notice an odd green colored creature shaped like a plum bob. <laughs> Huh? It doesn't seem to have realized that Levi was nearby. Should Levi try to communicate with it or watch quietly from a distance? Plum bob คือก้อนเพชรสีเขียวที่อยู่บนหัว The Sim อะเดี๋ยวนะ อืม รีไวเหรอ ถ้าเป็นรีไวเราว่ารีไวจะดูแค่ จะจะดูอยู่ห่างๆ ถ้าเป็นคุณฮันซี่คุณฮันซี่อาจจะเข้าไปคุย แต่ว่ารีไวอาจจะดูอยู่ห่างๆ อู้อะไรอะ Observation. Levi quietly follows the creature. He noticed that the alien changes color and certain pattern. อืม Seemsly อะไรวะ อ่านไม่ออกอะ seems อ่าเจนอ่านคำนั้นไม่ออกอะ seemingly เหรอ อ่านว่าอะไร as a way to communicate ฮะหมายถึงว่าสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาเหมือนพลัมบอบมันเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนลวดลายที่แบบมีลักษณะเฉพาะเพื่อที่คุยกันสื่อสารกันอะไรอย่างนี้ Eventually the creature flies away อ๋อแล้วก็น้องพลัมบอบก็บินหายไปในอวกาศนะคะ Note findings and return home ก็จดบันทึกข้อมูลที่ไปสำรวจมาได้แล้วก็ กลับมายังโลก เฮียจะกลับมาหรือยัง เฮียเนินเฮียอยู่ข้างบนตรงโน้น <laughs> เฮียกลับมาได้แล้ว โอ้ เสียงดัง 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 เย้รีไวกลับมาแล้วทุกคน เป็นไงมั่ง อ่าฮะ Who wouldn't be happy after taking a trip to space? <laughs> ใช่ไหม คงจะเจ๋งมากเลยเนาะ ว้าว เฮ้ย มางานนี้สนุกว่ะอยากให้คุณฮันซี่อยู่ด้วยอ่ะ อืม เฮ้ย สี่โมงแล้ว ฉันว่าคุณฮันซี่กลับมาแล้วนะ เฮ้ย เอาเรื่องที่เราไปอวกาศไปคุยกับคุณฮันซี่ได้ปะ ฉันว่าคุณฮันซี่จะต้องตื่นเต้นมาแน่ๆเลย เย้กลับมาแล้ว เฮียหิวข้าวไหมคะ กินของว่างก็ได้ Make special recipe เหรอ ฮะ Silly gummy bear pancake ทุกคน Silly gummy bear pancake party size Silly gummy bear pancake family size เอา Silly gummy bear ปกติไซส์มาดูก่อน <laughs> Silly gummy bear หรอ มันคืออะไรอ่ะ ไม่ไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคุณนั่นสิ ไม่ใช่เพนนีนี่หว่า ไหนอ่ะ มันไม่เห็นจะต่างจาก โอ้โอ้ตายแล้ว อือหือ มันก็คือแพนเค้กที่ใส่เยลลี่ gummy bear นั่นเอง <sighs> คุณนันซี่อยู่บ้านไหมอ่ะ เฮียเคยเข้าไปในห้องคุณนันซี่ไหม ไม่เคยสิ เพราะว่าเจเพิ่งย้ายมาอยู่ <laughs> วันนี้ไปบ้านคุณนันซี่กันไหม ไปบ้านคุณนันซี่ดีกว่า ถ้าเรากด visit apartment ก็คือไม่ต้องขอไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลยเหรอ คือคือ ก็คือไปได้เลยเหรอ ถ้าสมมติว่าเขาไม่อยากให้เรา visit อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คุณจี้จะเปิดบ้านให้รีไวเข้าบ้านไหมเอาไม่เห็นมีใครอยู่ ไม่เห็นมีใครออกมาเลยอ่ะ คือเฮียเดินเข้าไปได้เลยเหรอ อ้าว อยู่ไหนล่ะ เอ้ย นี่ไง คุณที่ออกมาแล้ว อ้าว เดินออกไปแล้วด้วย อ้าว อ๋อ มันต้อง knock on the door ทุกคน อ้าว come on in come on in แล้วเจ้าของบ้านหายไปไหน <laughs> โอ้โห ทุกคน แมลงสาบ โอ้ตายแล้ว โอ้ my god ท่อน้ำรั่วและแมลงสาบพร้อมๆกัน อือหือ บ้านฮันจิโซเอะเท่านั้น <laughs> รักหลายเพื่อนคนเดียว <laughs> Sentiment about ฮันจินะคะ ฮันจิโซเอะเฮียรู้สึกเนี่ยแหละ closer from happy memories ทุกคน แสดงว่าเขาก็มี happy memory ร่วมกันนะนะ ตอนนี้แจนก็จะคอยสร้าง happy memory ให้เขาเพิ่มนะคะ เฮ้ย ทำได้เหรอ มันคือการจีบทุกคน ไม่เอาเราให้เขาจีบกันเอง อยาก ถ้าแบบอยาก ถ้าแบบอยากลุกก็ลุกกันเองเลย อ้าว เอา เจ๊นอนแล้วอ่ะ แล้วเฮียเข้ามาทำไมก่อน เอ้ย นี่ทุกคนมา เดี๋ยวแจนแนะนำ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวลืม น้องปลาตัวนี้ที่คุณนันซี่ไปจับมาทุกคน น้องปลาตัวนี้ ชื่อ ออกไปค่ะ น้องปลาตัวนี้ชื่อโรเบิร์ตนะคะ <laughs> เป็นปลาพันธุ์เพิร์ช ยินดีต้อนรับโรเบิร์ตเข้าสู่ครอบครัวโซเอะค่ะ <laughs> เราจะเลี้ยงน้องเป็นอย่างดีเลย เออ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนผีหลอก ไหนอะผี ฮะ ผียูมิโกะโยชิดะ เฮ้ย คุณโยชิดะเหรอ คุณโยชิดะยังอยู่บ้านนี้เหรอ ทุกคนยูมิโกะโยชิดะคือผีตัวเดียวกันกับคลิปแรกเลยของช่องเรา แก ฉันว่าคุณโยชิดะไม่ได้สิงบ้านเว้ย คุณโยชิดะตามคุณนันซี่ เอา โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรแล้วคุณแนนซี่มาตะโกนใส่รีไวทำไมอ่ะ รีไว is scared why who knows <laughs> ทุกคนเมื่อกี้เห็นใช่ไหมว่าคุณแนนซี่มาหลอกผีเฮียใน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 ห้องน้ำอ่ะน่ากลัวมากหรือว่าคุณแนนซี่โดนผีสิงวะ ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้คุณแนนซี่ก็กลัวเหมือนกันอ่ะดูดิตอนนี้เฮียออกไปแล้วเฮียกลับบ้านไปแล้วด้วยซ้ำ กลัว กลัวแล้ว น่ากลัววะหน้าแม่งก็กลัวจริงๆ โอ้ย แค่ผีน่ากลัวใช่ไหมยังจะมาซิทอัพในบ้านอีก ไม่ใช่ซิทอัพวิดพื้น ฮันซี่ไปไหน อย่าทิ้งเราไว้คนเดียวเรากลัว แจนกลัวรีไวกลัวหรือเปล่า ไม่รู้แต่แจนกลัว นี่ทุกคน คือ sentiment น่ะ ถ้าสมมติว่าซิมมันมี sentiment ระหว่างกันอย่างนี้ใช่ไหม เวลาซิมอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ย มันจะมี sentiment ขึ้นตรงช่องอารมณ์ตรงนั้น ของเฮีย รู้สึกใกล้ชิดจากความทรงจำที่ดีร่วมกันใช่ไหม Feeling close being around the sim that Levi has shared good moments with can bring those feelings back อ๋อ แบบว่าพออยู่ใกล้คุณแนนซี่อย่างนี้ใช่ไหม เฮียก็จะรู้สึกแบบว่านึกถึงความทรงจำเก่าๆดีๆได้อะไรอย่างนี้ เออ น่ารักดีว่ะ <laughs> เมื่อกี้เกิดเกิด <laughs> ยัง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 ปะกลับเลยก็ได้ ไม่กวนแล้ว จะตีสามแล้ว เอาเจปุชี เชิญค่ะ เชิญเชิญ อันนี้บ้านคุณค่ะ อ่ะ ยืนนิ่งเลย เมื่อกี้มันเขียนว่ารีไวรู้สึกเศร้าอ่ะ จากอะไรอ่ะ โอ้ยตกใจเลย เดี๋ยวนะ ความเศร้าบวกหนึ่งนะคะ shared from a close sentiment อ๋อ toward someone feeling bad seeing that someone Levi cherishes is suffering make him sad. โอ้ <laughs> คือคุณนันซี่กับรีไวเนี่ยสนิทกันใช่ไหม แล้วก็รีไวรู้สึกว่าตัวเองอะสนิทกับคุณนันซี่ <laughs> ฟังดูแปลกๆนะ ฟังดูสลับกัน <laughs> เออ เมื่อกี้คุณนันซี่ก่อนที่เราจะออกมาจากบ้านคุณนันซี่อะ คุณนันซี่รู้สึก uncomfortable มันจะเป็นสีส้ม เฮียก็เลยรู้สึกเศร้าไปด้วยที่คุณนันซี่ไม่มีความสุข อ๋อ เฮียแคร์ทุกคน เฮียแคร์มากๆเลยเฉพาะแคร์คุณนันซี่ ใส่ชุดอันไหนดี อันไหนดี เท่มากทุกคน เป็นเสื้อเชิ้ต แล้วก็ข้างนอกเป็นเสื้อยีนนะคะ ใส่นาฬิกา รองเท้าผ้าใบสีขาว มา ลืมไปเลยเนี่ย แจนว่าจะไปเล่นคุณนันซี่ เดี๋ยวรอให้เฮียไปโรงเรียนก่อน แล้วแจนจะไปเล่นคุณนันซี่ <laughs> เฮียจะดูหนังผีจริงอ่ะ เมื่อวานก็เจอผีป่ะ ตัวเป็นๆป่ะ ไม่กลัวหรือไง นันซี่ไปไหน อย่าทิ้งเราไว้คนเดียว แจนกลัว รีไวกลัวหรือเปล่า ไม่รู้แต่แจนกลัว ทุกคน ที่ห้องคุณนันซี่ มันมีวิญญาณของคุณโยชิดะอยู่อย่างนั้นน่ะ มันเป็นเพราะว่า ห้องคุณนันซี่ผีสิงค่ะ โอ้ย น่ากลัวเวอร์อะ คือผีก็หลอกรีไวแล้วก็แบบหลอกคุณนันซี่ แล้วคุณนันซี่ก็มากรีดใส่รีไวในห้องน้ำ แล้วก็แบบ เฮียคือวิ่งออกไปตั้งสติข้างนอก แล้วแบบ <laughs> อีแจนก็คือตกใจ ทำไมมันวุ่นวายอะไรขนาดนั้นนะ ต้องวุ่นวายอะไรเบอร์นั้นนะ บ้าบอคอแตก น่ากลัวจริงๆพวกป้า โอ้ my god เละเทะมาก ดู เครื่องเล่นซีดีก็ไม่ปิด แอสพารากัสก็ไม่ล้าง ในห้องครัวยังคงมีแมลงสาบ แล้วก็ยังท่อน้ำรั่วอยู่เหรอ อันนี้พังเหรอ โอ้ ตายแล้ว ชีวิตทุกคน ทุกคน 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 ฟัง ฟังที่แจนจะเล่าค่ะ ที่ห้องคุณนันซี่ได้มีวิญญาณของคุณโยชิดะอยู่ มันเป็นเพราะว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ในบ้านคุณนันซี่ พระเจ้าช่วย คือตอนที่ แจนให้คุณฮันซี่ย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เนี้ย แจนก็ ไม่รู้หรอกว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้ แจนแค่เห็นว่าห้องเช่าอ่ะมันถูก แล้วแบบ ตอนที่แจนกำลังย้ายของเอาเอาเฟอร์นิเจอร์เก่าๆของอพาร์ตเมนต์อันเนี้ยออกไปเพื่อที่จะแบบ renovate อพาร์ตเมนต์ใหม่อะไรเงี้ย แล้วมันมีสิ่งเนี้ยอยู่ใต้พรมในห้องนั่งเล่นทุกคนเป็นแบบ แล้วมันลบออกไม่ได้ทุกคนแล้วแบบ อือหืออพาร์ตเมนต์คุณฮันซี่ผีสิง แต่ว่าที่แปลกก็คือคุณโยชิดะเป็นผีตัวแรกที่อยู่ในคลิปแรกของ channel เราลองลองเข้าไปดูได้ <laughs> ฉันก็เลยสงสัยว่าหรือว่าคุณโยชิดะเนี่ยไม่ได้สิงอพาร์ตเมนต์ แต่ว่าตามติดคุณฮันซี่ จะพูดไงก็น่ากลัวว่าบางทีอะทุกคนเคยดู หนังผีฝรั่งไหมที่แบบ ผีมันไม่ได้สิงบ้านอะแต่มันสิงคนอะมันแบบมันแบบตามคนอะไรเงี้ยโอ้กลัวพูดแล้วขนลุกกลัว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  เลิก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 เอาไปวางคืนเอาไปแปะไว้คืน โรเบิร์ต โรเบโตแกช่างเป็นปลาที่กล้าหาญแกอยู่ในบ้านผีสิงคนเดียวได้อย่างไรโรเบโต ตั้งชื่อว่าโรเบโตดีกว่ามันเรียกง่ายกว่าโรเบิร์ต <laughs> บ้านหลังนี้น่ากลัวเกินไปทำไงดี ขนาด โรเบโตแกผีสิงเหมือนกันปะเนี่ยทำไมแกว่ายกลับไปกลับมาแบบนั้น